กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Poppy Playtime กันนั่นเองนะครับ วู้ฮู้ใช่ครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม 2P Monkey นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันเนาะ ก็เกมที่ผมซื้อไปตั้งนานแล้วนะครับ ก็ราคาทั้งหมด 97 บาทเนาะสำหรับใครนะครับที่อยากเล่นก็ ลิงก์โหลดนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ อ่ะ นะครับก็ ตอนแรกว่าจะอัดนานแล้วนะครับ แต่โทรศัพท์มีปัญหานะครับ ตอนนี้ก็เลยได้มาอัดแล้ว โอเคนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลย เย้ อะไรวะทุกคน อย่างน่ากลัว ไป มาแล้วนะครับ เข้าเกมมาไปที่เรียบร้อยนะครับ หยิบได้ไหม หวัดดีฮักกี้ ที่ผมรู้นะครับ เพราะ ผม ได้ยินเขาเรียกกัน นี่ อันนี้อะไรเอ่ย ทำไมมันสนิมขึ้นนี้ทุกคน เปิดไม่ได้เหรอ เอ้ย อันนี้รหัส อะไร แล้วใครจะไปรู้ทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้อะ เดี๋ยวนะ โอ๊ยน่าจะไม่ใช่หรอก ตรงนี้มีอะไรปะ ต้องใช้มือเหรอ งั้นไปอีกห้องหนึ่งก็ได้ หวังว่าห้องนี้จะเปิดได้นะ หวัดดีรถไฟ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เขียวชมพูเหลืองแดง โอเค โอ้ easy เกินทุกคนนะ ก็ผมมันเก่งเกินนะครับ อะไรนะ เขียวชมพูเหลืองแดง Easy อันนี้อะไร เทปเอาเก็บได้ด้วยอ่ะ ใส่ตรงนี้ใช่ ของอะไรได้ทุกคน นี่ไง เก็บมา มุดท่อได้ไหม มันไม่ได้ เอ้าแล้วทำไมมีข้างเดียวอ่ะ สีแดงอ่ะ ใช่ไหม อ๋อโอเคโอเค แสดงว่าตรงนั้นใช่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 อย่างที่ผมคิดไว้เลย นี่ไง What โลชาร์ก อืมฮึ อืม มันจะไม่ทำอะไรผมใช่ไหม สวัสดีฮักกี้ สวัสดีเพื่อน ให้ไฟหน่อย จะไม่ทำอะไรใช่ไหม จะไม่ทำอะไรเราใช่ เอาเป็นว่า โอเค เจอแล้วทุกคน ไปต่อกันเลย โอ้ ล็อกอีก แล้วกุญแจมันอยู่ไหนวะ ฮักกี้ นาย เอากุญแจไปใช่ไหม ฮักกี้ เดี๋ยวนะฮักกี้นะ ฉันเริ่มไม่ไว้ใจนายแล้วว่ะฮักกี้ เมื่อกี้ที่ผมดูมันก็นำไฟฟ้าด้วยนะไอ้มือเนี่ย เข้าไปดิ โอเค โอ้ สวัสดี เป็นป่าเย็บป่าไดโนเสาร์ ไม่ใช่ โหภาพสวยอยู่นะทุกคน97 บาทยังคุ้มอ่ะ ผมเล่นครั้งแรกนะทุกคน อ๋อนี่ นั่น เนี่ยพวกที่ผมรู้ที่มันเชื่อมไฟอย่างนี้ได้ เนี่ยมันก็จะติด กับอันเนี้ยแล้วก็ เสร็จแล้ว easy นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ฮักกี้ นายไปไหนแล้ว ฮักกี้ นายอย่าพึ่งโผล่มานะ ได้แล้วทุกคน เฮ้ย ไป เอาไม่เอา ผมจะเข้าไปประตูนั่นจริงๆเลยทุกคน ไม่น่าไว้ใจอย่างไร ล็อก มัดมือชกกันชัดๆ ตกใจทุกคน โทษ นายดูน่ารักมากเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่สำหรับชัด ตรงนี้เทปฟ้า ผมยังไม่มีไง โอเคไปต่อทุกคน อันนี้อะไรอ่ะเก็บได้ปะ เก็บได้ เก็บ อ๋อ เราแกล้งใส่ผิดสีใส่ผิดสีไม่ได้ด้วย ต้องเอามาใส่ตรงนี้ทุกคน อ่ะ แล้วก็หาให้ครบใช่ไหม น่าจะใช่นะทุกคน หาให้ครบ แล้วผมจะรู้ไหมมันอยู่ไหนกันบ้างเนี่ย เฮ้ยเจอสีเหลืองเจอสีเหลือง สีเหลืองโหแสบตามาก อุ้ยสีเขียวสีเขียว เฮ้ยเทปฟ้าเก็บก่อน สีเขียว อะไร แล้วสีแดงกับสีเขียวอยู่ไหนวะ ทุกคนผมหาไม่เจอ นี่ใช่ไหม หาตั้งนานปะโถเอ้ย
Maintenance left in a sweep of this place?
มันจะดังอะไรนักหนาคนหนวกหูใส่สีแดงลงไปก่อนทุกคน โอเคมันกำลังไปหยิบถุงมือนั้นให้เราแล้ว
Place since they
เสียงอย่างดังยังหนวกหูเลย
shut.
เสียงเป็ด
Nice program and all on brand. It's hard to be happy about it with manufacturing on
มาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว
We can't fight stupid ugly
ยกหูเว้ย โธ่
You're right.
โอเค
It's for the orphans.
ใส่สีแดงนะ
I just wish
ตรงนี้อย่างเดียวใช่ไหม นี่อย่างเดียวใช่ไหม ก็ได้ มาเอา โอเคมา ไปกันทุกคน บูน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  อย่าเพิ่งไอ้น้องเวน เดี๋ยวแล้วผมต้องทำอะไรเนี่ย ชัดเจนฮะเชื่อม แบบนี้ ต่อสายไฟแน่นอนนั่นไงว่าแล้ว อ่ะ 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 easy ทุกคน มันจะพาเราไปไหนวะทุกคน อัดคลิปอยู่ ไม่มีอะไรนะทุกคน พ่อเรียกกินข้าวเฉยๆนะทุกคน
โอเคแล้วตอนนี้มันจะพาเราไปไหนเนี่ย โอ้ย ของเล่นนี่ก็ จังเลยเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ต้องกดตรงนี้เหรอ Need power ต้องการพลังงาน ก็น่าจะมีทางเดียวแล้วเหรอทุกคน เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง พลังงานอะเดี๋ยวนะ ทางต่อทาง เนี่ย เอาพลังงาน เอาพลังงาน เอาพลังงานเทปชมพูทุกคน นี่ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอเคแล้วก็วนตรงนี้ แล้วก็วนตรงนี้ ก็มาตรงนี้ช่า ว่า ตัวลงเลยนะ วู้ฮู้ ไฟนี่ก็ช็อตเลย เปิดเลย ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
อะไร
มันตกใจหมด นึกว่าอะไรปะโถเอ้ย
บ้า
ไม่ซุ้มไม่เสียงกันเลยอ่ะ น่าจะคันโยกนี่ละมั้ง
ตรงนี้เหรอ
แสงอย่างสวยเลย ไม่โดนเอาใหม่อีกรอบ กูจะโดน อันนี้ อันนี้ ชึบ แมนอยู่ อันต่อไปเล็งดีๆนะ ไอเกม
นี่
เมกะเฟน
สร้างเพื่อนของคุณ
เมก960อะไรวะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
น่าจะอีกยาว
แล้วตอนไหนมันจะทำให้เราเสร็จวะ
น่าจะอีกนาน
ใช่สร้างเพื่อนของคุณแต่มันสร้างช้าเกินไอ
ว่าน่าจะได้แล้วแหละ นี่ไง น้อง จะเป็นแมวหรือเป็นผึ้ง จะเป็นแมวหรือเป็นผึ้งอะเราอะ อะไร What ช่างมัน เอามาเอามาเอาน้องมา เอาน้องมา แล้วก็ บักไม่งั้นก็อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมวางตุ๊กตาตรงนี้ไม่ได้ วางได้ละ จะได้กลับบ้านสักทีปะโถเอ้ย โอเคโอ้ บ้านโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงโดนมึงไปไป โอ้ no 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 ฮักกี้ ไม่ ไม่ไม่ฮักกี้ไม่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  ไปดิไปไปดิไปไปไป ไม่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  ตาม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 ไปตามไปไปละไปละมันตามมามันตามมันกัด ขากัดคอเราแล้ว ไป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 ฮักกี้ไปไปไป ตามไปตามโอ้โหโอ้ใกล้มาก ใกล้มาก ไปก่อนไป ไปไปไปเร็วเร็วโอ้ย โอ้ย เร็ว ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่นายจะไม่ได้แอบโดนฉัน โอ้ย กองเร็วกองกอง พี่ สมน้ำหน้า โถย แล้วที่นี่มันที่ไหนกันวะ อยู่ไหนวะ โอ้โห มันคือดอกป๊อปปี้นั่นทุกคน วิ่งไม่หยุดกลับไป วิ่ง อันตรายกลับไปซะ มันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน โอ้ไม่น่าเชื่อใจเลยทุกคน จะไม่ตามใช่ไหม ได้ยินเสียงเหมือนเครื่องเล่นดนตรีอะทุกคน ตัวนี้เลย ล็อก ห้องสีแดงๆนี่ไม่น่าไว้ใจเลย โอ้โห เอ้ย หลับอยู่หรือเจ๊ะ เฮ้ย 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 เฮ้ย
You opened my case.
ชิบหายละ อะ จบแล้วเหรอ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Poppy Playtime Chapter ที่ 1 นะครับ โอ้ ไม่อยากเชื่อนะครับว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามรับชมมานะครับ ก็อย่าลืมไปสนับสนุนของแท้กันนะ 97 บาทนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์ก็ค่อยๆเก็บกันไปเนาะ วันละ 5 บาท 10 บาทก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ 2P Monkey ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เย้